เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ องค์นี้จะไปออกที่วัดคูขุดนะครับ ปี 2526 นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับผม นี่ด้านหลังก็จะเป็นยัน5นะครับ ที่ระลึกงานผูกพัดสีมาวัดคูขุดนะครับ ปี 2526 นะครับ นี่ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ครึ่งองค์นะครับผม นี่อยู่ในเหรียญรูปทรงลักษณะเสมานะครับ เราจะมาส่องกันดูรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ แกะพิมพ์ได้ค่อนข้างชัดคมชัดลึกเลยนะครับ นี่มีลายผมไม่เห็นด้วยนะครับ นี่เม็ดตานะครับ มีเม็ดตาด้วยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ สันจมูกนะครับ มีเคราด้วยนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามดีนะครับ นี่ดูพื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ พิมพ์ติดพระแท้นะครับ นี่ จีวรนะครับ คมชัดลึกนะครับ มีเส้นซ้อนในด้านในจีวรหลายๆเส้นนะครับ เป็นลายแกะ นะครับ นี่ตังคตินะครับ คมชัดเจนแล้วก็มีความเรียบตึงนะครับ ตัวอักษรนะครับ คมชัด หลวงพ่อสงฆ์จันทสโรนะครับผม นี่ด้านข้างเหรียญก็เป็นลายกนกนะครับ คมชัดนะครับ ไม่เบลอนะครับ นี่ แกะพิมพ์ได้คมชัดก็สวยงามนะครับเหรียญนี้ นี่นะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นยัน5นะครับ นี่เส้นยันมีความคมชัดลึกเลยนะครับ ตั้งฉากนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเห็นปรากฏเส้นสายฝนวิ่งอยู่นะครับ เป็นแนวตะแยงเนี่ยนะครับ เล็กๆๆหลายๆเส้นเนี่ยนะครับ ทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับ ก็ คมชัดลึกนะครับ ไม่เบลอนะครับ ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมานะครับผม นี่ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเขียนว่าวัดคูขุดนะครับ จังหวัดชุมพร 2526 นะครับ นี่ หูปิ้นนะครับ หูปิ้นมีเนื้อเกินนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ส่วนด้านข้างเหรียญนะครับ ข้างเหรียญเป็นข้างปั๊มนะครับ ปั๊มกินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ ส่วนรอยหยักลึกๆนี่ก็สำคัญนะครับ เป็นลักษณะของตัวตัดนะครับ นี่ นี่นะครับ กินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่มีรอยกินครึ่งไปแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ รอยตัดเป็นบั้งตรงนี้ก็สำคัญนะครับเป็นรอยของตัวตัดนะครับ นี่ แต่เหรียญรุ่นนี้ก็ยังไม่เคยเห็นของเก๊นะครับ สร้างน้อยหายากเหมือนกันนะครับราคาเล่นหาก็หลักร้อยนะครับ ยังไม่แพงมากน่าบูชาน่าสะสมเข้าคอลเลกชันเหรียญ เล็กของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ